สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการ sort ข้อมูลใน Excel นะคะ ที่กรณีที่เป็นข้อมูลภาษาไทยอะค่ะ ถ้าเป็นการ sort ข้อมูลที่เป็นภาษาอังกฤษจริงๆ มันจะไม่ติดอะไรเนาะอย่างอย่างตัวอย่างนี้นะคะ เราเลือกข้อมูลที่เราจะ sort ข้อมูลแล้วก็เลือกช่วงข้อมูล ทีนี้เราก็ไปเลือกที่ Sort and Filter นะคะ เราจะ sort ข้อมูลจากน้อยไปหามากหรือว่าจาก A ไป Z เราก็เลือก Sort A to Z เราจะเห็นว่า Excel ก็จะเรียงข้อมูลให้เราถูกต้อง แต่ทีนี้พอเป็นภาษาไทยล่ะคะพอเป็นภาษาไทย เราเลือกช่วงข้อมูลที่เราต้องการจะ sort ข้อมูลแล้วมาเลือกที่ Sort and Filter ปรากฏว่ามันไม่ได้ sort ข้อมูลโดยเรียงจากพยัญชนะในพจนานุกรมอะค่ะ ทีนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าว่าทำยังไง ซึ่งถ้าเครื่องของใครเป็นกรณีนี้ เราจะต้องไปตั้งค่าที่ Control Panel ก่อนนะคะ แล้วก็เปิด Control Panel ขึ้นมาเลยค่ะ ทีนี้ไปที่ Clock and Region นะคะ เราจะไปตั้งค่า Format ใหม่ เลือกที่ตรงนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วเห็น Format ด้านบนใช่ไหมคะ ซึ่งเดิมของมันอาจจะเป็น English ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้เป็นไทย แล้วก็drop down ลงมา ซึ่งภาษาไทยจะอยู่ล่างๆเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยเนี่ยค่ะ แล้วก็เลือก Thailand โอเค แค่นี้เราเปลี่ยนแค่ตรง format ด้านบน เสร็จแล้วก็โอเคเลย ทีนี้กลับมาที่ไฟล์ Excel ของเรานะคะ เราก็เหมือนเดิมเลย เลือกช่วงที่จะ sort ข้อมูล ทีนี้เราก็มาที่ Sort and Filter เหมือนเดิม แล้วก็เลือก Sort A to Z โอเค Sort เห็นไหมคะ ซึ่งถ้าเราไปตั้งค่าที่ Control Panel ก่อน ตรงนี้มันก็จะแสดงข้อมูลที่เรียงตามพจนานุกรมให้เรา อันนี้ก็จะขึ้นเป็นกรกฎนครินทร์น้ำทิพย์ อันนี้ค่ะ ซึ่งตอนแรกที่เรายังไม่ได้ตั้งเนาะมันจะขึ้นเป็นแพรวแพรวายอย่างนี้ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการ sort ข้อมูลที่เป็นตัวอักษรภาษาไทยก็จะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการประมาณนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ